ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ฟีเจอร์อัปเกรดใหม่ ทันสมัย โมเดิร์นไปอีกขั้น ความพรีเมียมใหม่ Connect ให้ชีวิตมีคลาส Yamaha Grand Filano ใหม่
จะออกที่ศูนย์หรือบริการทำสัญญาถึงบ้านก็ได้ ไม่ต้องดาวน์โปรช่วยผ่อนไม่ค้ำรับประกันครบถ้วน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา สะดวกสบาย สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์ สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 ที่วัดธรรมรัตนารามตำบลบ้านกล้วยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายนาวินสังคมาในอำเภอชนแดนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกล้วยหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมพร้อมนำส่วนราชการออกให้บริการประชาชนกว่า สามสิบ หน่วยเพื่อให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่อำนวยความสะดวกประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชนและเพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือได้ทันสถานการณ์โดยในโอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกันถวายผ้าป่าจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทให้กับวัดธรรมรัตนารามตำบลบ้านกล้วยอำเภอชนแดนมอบพันปลาให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านมอบทุนการศึกษาจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน ห้า ทุนมอบทุนการศึกษา ยี่สิบ ทุนมอบเงินช่วยเหลือปัญหาทางสังคมของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จำนวน ยี่สิบ รายมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ประชาชนจำนวน สองร้อย ชุดพร้อมเยี่ยมชมกิจกรรมที่ส่วนราชการนำมาบริการเคลื่อนที่ให้กับประชาชนถึงพื้นที่ให้ได้รับการบริการจากภาครัฐอย่างเท่าเทียมกันและเพื่อการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนแก่ประชาชนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและของจังหวัดเพชรบูรณ์
ต้องขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอชนแดน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกล้วย พร้อมนะครับ และต่อมาครับเชิญมอบเลยครับ ฝากไปยังผู้นำนะครับของ นะครับผู้ที่นะครับนำผู้นะครับเพราะว่า เพราะว่าถุงยังชีพนะ